ลดนะคะลดลดเลยอันนี้ลดเลยมา โอ้โหรอบนี้นะคะคุณผู้ชมขา ครึ่งหมื่น สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับเจ๊เจ๊คนสวยคนเด่นคนดีคนดังคนเดิมอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ กับช่องฉุยฉายสายปั่นเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงเหมือนเดิมคุณผู้ชมค่ะเบ็ดหนักจัดเต็มแบบนี้ของเจ๊เจ๊แบบเดิมอยู่แล้วนะคะ สำหรับวันนี้เจ๊จะพาไปเล่นเกม Lucky Neko เหมือนเดิมเลยทุน สี่พัน บาทวันนี้ว่าไงคุณผู้ชมค่ะ ทุน สี่พัน บาทวันนี้ว่าไงเอ่ยมาคุณผู้ชมค่ะ เปิดทอโบแล้วก็ซื้อ free spin ไปเลยนะคะมา หวานหวานกันไปในรอบแรกนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาท ไปเลยคุณผู้ชมขามา ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงสิบ free spin หวานหวานมานะคะคุณผู้ชมขา มาคุณผู้ชมขาหวานมากเอาดีมาคูณสองไม่ไหว ยังไงอ่ะ ยังไงอ่ะคุณผู้ชม คุณอุ้ยพัดเยอะมากเมื่อกี้พัดน่าจะได้เนาะว่าไหม ลดนะคะลดลดเลยอันนี้ลดเลยมา โอ้โหจัดหนักจัดเต็มแต่รอบแรกเลยนะคะ สามพันสามสิบสาม บาทนะคะสำหรับห้าครั้งแรกมา scatter ต่อเลยคุณผู้ชม คูณยี่สิบสองแล้วว่าคุณผู้ชมว่าไง คุณผู้ชมว่าไงคูณสามสิบแล้วด้วยงงมากพี่สาว แต่ไม่ได้เลยงง เออเออ แต่ไม่ได้เลยงงมากนะคะ เออเวอร์เวอร์เวอร์อะอย่าพูดว่าเขาไม่ได้นะเขาได้ค่ะเขามาค่ะ เออนะคะ สองพันสี่สิบแปด บาทค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับรอบนี้อีกรอบสุดท้ายแล้วยั่วมากเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาทล่วงมาได้อีก โอเค สิริรวมสำหรับ รอบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ ครึ่งหมื่น ใช้คำว่าครึ่งหมื่นกับเงินที่เสียไป หนึ่งพันสองร้อย บาทคุ้มชิบหายอีดอกมาซื้อต่อแบบอย่าได้กลัว ใจดีสู้เสือคุณผู้ชมค่ะมาค่ะคุณผู้ชมค่ะ ลดมาได้แต่รอบแรกไม่ไหว ได้อีก มันยังได้อีก วายก็มานะคะแต่ก็ไม่ได้นำพา ไปต่อคุณผู้ชมค่ะเหลือเป็นสิบรอบ ยังไงคุณผู้ชม อ่ะ อ่ะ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  มาแล้วคูณสิบมาแล้วคูณสิบมาแล้วไปต่อเลยคุณผู้ชมขา ยังไงเนี่ยพี่สาวไม่ให้หรอรอบนี้ ให้แต่ตัวคูณแต่ไม่ให้ ไม่ให้มาเลยงงมาก เออ ยังไงอะคะยังไงเอ่ย รอบนี้สองร้อยเจ็ดสิบสองบาทคุณหวานมากอีดอก มาไปต่อซื้อต่ออย่าได้กลัว เวอร์นะ รอบแรกเวอร์เลยนะรอบแรกเวอร์เลยนะเอาดีๆ พี่เจมาเต็มหน้ากระดานเลยจ้าพี่จ้ามาล่วงมาอีก ล่วงมาเลย scatter ล่วงมาเลยพี่ เออล่วงมาอีก แน่จริงก็ร่วงมาเซ อะไรแบบเวอร์แบบสับไม่เหมือนใคร เออล่วงมาสักทีเหอะ scatter อีดอก อ่ะ อ่ะ ไปค่ะคุณคุณผู้ชม ยังไงอ่ะ ยังไงเอ่ย โอ้โหมาไม่หยุดเลยคูณสิบแต่มาไม่หยุดกูงงมากตอนคูณเยอะๆไม่เคยมาหนังหี ว้าย พูดจาไม่เพราะมาคุณผู้ชม โอ้โหพี่เทนเทนมาตลอดโอ้โหคูณไปเลยค่ะ มายังเหลืออีกห้าครั้งเพื่อความปังของผู้ชมค่ะ อะไรอ่ะให้แต่ตัวคูณน่ะคุณผู้ชมดูสิ เออ เออก็มาเลยสิคะก็มาเลยสิคะโอเครอบนี้ทุนคืนละ แต่ยังไม่พอสำหรับรอบเมื่อกี้ที่ยังไม่ได้ทุนคืนคุณผู้ชมว่าไง เฮ้ยมันจะยังไงยังไงอยู่นะ เออ มาคุณผู้ชมค่ะซื้อกันต่อซื้ออย่าหยุดอย่าหยุดซื้อ เอาชนะมันให้ได้ อีพวกนี้มันชอบเอาชนะค่ะคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมมันให้แต่คูณมันไม่ให้อะไรเลย นางแมวป่าตัวนี้ มันชักจะเหิมเกริมกับฉันเกินไปแล้วนะ เออคูณยี่สิบได้ยังไงยังไม่ได้มีเงินสักบาทมาเลย พอพูดปุ๊บมาบับอีดอกงง อ่ะ มา ได้หน่อยมากพี่สาวห้าสามไปไปได้ไง เอ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะ งงอ่ะ โอ้โอเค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 
Okay.
โอเคที่สุดนะคะมาคุณผู้ชมค่ะ อย่าได้กลัวค่ะเรายังไม่ได้กำไรเลย ซื้อต่อเท่านั้นที่ครองโลก รอบนี้ต้องปังเท่านั้นนะ รอบนี้ต้องปังเท่านั้นนะ พูดแค่นี้ว่ารอบนี้ต้องปังเท่านั้นนะ มาคุณผู้ชมค่ะคูณสิบสี่มาแล้วรอบแรกนะคะมาต่อเลย ยังไงอ่ะพี่สาวไม่ให้เลยหรอ รอบนี้ก็จะขี้งกกันหรอหรือยังไง ซูชิน่าจะมาซูชิไฮโยไม่ไหว เอองงมากสิบเอ็ดบาท อุบาทชาติชั่วมาก คุณผู้ชมซื้อต่ออย่าได้กลัวอย่าได้หยุด รอบนี้แหละมันให้เราแจกหนักจัดเต็มแน่นอนคุณผู้ชมไหมเชื่อไหมมั่นใจไหมเป็นเจเจบอกแบบนั้น มานั่นไง นั่นไงมาแล้ว โอ้โหแล้วทั้งพันทั้งซูชิเยอะขนาดเนี้ย งงมากอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ คุณผู้ชม ท่านไม่ให้หน่อยหรอ ท่านน่ะท่านน่ะ เออ โอเคคุณผู้ชม สามร้อยยี่สิบบาทอ่ะ เฮ้ย อุบาทชาชั่วมากนะคะ เล่นไปเล่นมาได้ก็เลยพันเดียว โอเค คุณผู้ชมค่ะสำหรับเกมนี้นะคะ เป็นเกมที่เจเจก็ไม่ค่อยเล่นบ่อย แต่ก็ love อยู่ใน love อยู่ในส่วนหนึ่งของเบื้องลึกของหัวใจ เอาเป็นว่าใครที่ผู้ชมคุณผู้ชมคนไหนอยากเล่นตามเจเจนะคะ ลิงก์ด้านล่างเลยตามแบบเหมือนที่เจเจบอกทุกคลิปนะคะ ไปหาเล่นกันได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเล่นค่าเวลาเล่นขำๆเล่นตอนช่วงพักกลางวันเล่นตอนแบบว่าว่างระหว่างเรียนแล้วแต่คุณผู้ชมค่ะหาเงินไปพลางๆสำหรับวันนี้เจเจขอลาไปก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ